สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจดังนี้เวลา9ก้านาฬิกาวันนี้สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเซนทรัลแกรนด์และบางกอกคอนเวนชั่นเซ็นเตอร์เซ็นทรัลเวิลด์ทรงเปิดการประชุมวิชาการ40ปีราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยในหัวข้อ The Essence of Internal Medicine เพื่อเฉลิมฉลองในโอกาส ครบ40ปีที่พระบาทสมเด็จพระบรมเชมหาภูมิพอเดชมหาราชบ,บรมนาบพิพรทส่งรับราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยไว้ในพระบรมราชูปถัมภ์มีแพทย์จากสาขาต่างๆศิษจกรพยาบาลบุคลากรด้านสาธารณสุขนักศึกษาแพทย์และแพทย์ใช้ทุนร่วมกับรประชุมกว่า2,800คนโอกาสนี้พระประธานเกียรติบัตรแก่อายุรแพทย์อาวุโส8คนที่ได้รับรางวัลผู้ประสบความสำเร็จสูงสุดตลอดชีวิต เพื่อประกาศเกติคูณในฐานะผู้ประกอบวิชาชีพและอายุรกรรมมาอย่างต่อเนื่องมุ่งมัน่นวิริยะอุตสาหะเสียสละและเป็นแบบอย่างให้ผู้ประกอบวิชาชีพและอายุรกรรมท่านอื่นๆและพระสถานเกติบตัติแก่ผู้ชนียจาจายุรแพทย์14คนจากนั้นมีพระเจดมรัสเปิดการประชุมราชวิทยาลัยอ,อายุรแพทย์แห่งประเทศไทยจัดก,การประชุมนี้ขึ้นระหว่างวันที่24-27เมษายน2567 ผู้ช่วชาญดายุแรแพทย์ทั้งในและต่างประเทศร่วมปาฐกถาในหัวข้อสําคัญต่างๆเช่นเวชบําบัดวิกฤตอดีปัจจุบันและอนาคตและการแลกเปลี่ยนประสบการณ์ทั้งทางด้านวิชาการและการใช้ชีวิตสู่อายุรแพทย์รุ่นใหม่นอกจากนี้ยังมีพัสศรรการเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระบร,รมชนกาทิเบศมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชปรมมณถบาพิษและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงมีพระมหากรุณาธิคุณต่อวงการแพทย์ไทยและนัทศการแสดงพระราชกรยกิจ ขอเสด็จพระกันษถาที่ราชเจ้ารวมสมเด็จพระเทพพรตราชสุดาสยามบรมราชกุมารีที่ส่งมุ่งมั่นช่วยเหลือให้ประชาชนทุกคนเข้าถึงบริการด้านการแพทย์อย่างทั่วถึงท้งยังมีการนําเสนอผลงานวิจัยของแพทย์ประจําบ้านในระดับต่างๆและการมอบรางวัลแก่ผู้ที่มีผลงานดีและดีเยี่ยมด้วยเวลา15.59นเสด็จพระราชดำเนินไปยาสานเอดอัครรทูตุ สาารณรักประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยส่งร่วมงานบูญาสงกรานต์ปีใหม่ประจำปี2567โดยมีนายสลิมใทกรมสิทธิ์รองนายกรัธมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศแห่งสาธารณรักประชาธิปไตยประชาชนลาวในคำพันอันลาวันเอกอัครชทูตสาธารณรักประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยพร้อมข้าราชการฐานเอกอัครชทูเฝ้าถูลอองพระบาทรับเสด็จ ในการนี้ทรงจุดทุบเทียนเครื่องนมัสการบูชาพระตนธิไตรทรงส่งนับพระพุทธร,รูปประจำถานเอกอัครชทูตโซะเกษจตุปัยเทยทยทำถอยพระสงฆ์จำนวนห้ารูปซึ่งนี้หมดมาจากสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวสามรูปและไทยสองรูปจานันพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์และทรงร่วมพิธีบายสีสู่พระขวัญโดยมีหมอพรอน,อนุวงศ์สุริวงศ์ เป็นผู้ประกอบพิธีใบสีสุภข,ขวัญอันเชิญสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาปกปักรักษาผู้เข้าร่วมพิธีให้มีอายุมั่นขวัญยืนปราศจากโรคภัยและเปียงไตรทั้งปวงการทําพิธีใบสีสุข,ขวัญชาวอีสานมีความเชื่อว่าเป็นการเชิญขวัญให้อยู่กับเนื้อกับตัวซึ่งนอกจากจะทําให้อยู่ดีมีสุขแล้วยังส่งเสริมให้ยังจะส่งเสริมให้มีกําลังใจที่เข้มแข็งมีสติไม่ประมาทในนะณาท่อเป็นการสแสดงและการขับร้องเพลงของนักสแสดงทั้งชาวไทยและชาวลาวอาทิการสแสดงกายกรรมห่วงเหล็ก การแสดงฟ้อนหมู่ชีวิตใหม่ชาวมงการขับร้องเพลงบ้านเกิดเราการขับร้องเพลงยามแหลงบ้านเฮาการแสดงฟ้อนสาวผวนมวนซื่นการแสดงกายการรมเลื่อนลอยเตะชามการฟ้อนรำและขับร้องหมู่เพลงแววคำทูลลาวโอกาสนี้เรานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต,าต่างประเทศแห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาะชนลาวกราบบังคมทูลถวายพระพรเชียรมงคลในโอกาสวันคล้ายวันพระสมพกวันที่2เมษายน2567 คณะนักร้องขับร้องเพลงถวายพระพรทรงตัดเค้กแล้วพระจะทานแก่ผู้ร่วมงานงานบุญสงการปีใหม่พันเอกอัครชทูตสาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาวประจำประเทศไทยจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อเชื่อมความสัมพันธ์อันดีของสองประเทศให้แน่นแฟร์ยิ่งขึ้นอีกทั้งเป็นการกระชับความสัมพันธ์ระหว่างภาครัฐบาลภาคธุรกิจและประชาชนเรียกเป็นการสืบสานประเพณีและวัฒนธรรมอันดีงามร่วมกันด้วย ครมนรีีไปตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชพัฒสงขา พลเอกดาวพงศ์รัตนสุวรรณองคมนตรีตรวจเยี่ยมการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาเพื่อติดตามการดำเนินงานภายใต้ย,ยุทธศาสตร์มหาวิทยาลัยราชพัฏนเพื่อการพัฒนาท้องถิ่นประจาปี2567ซึ่งปีนี้มหาวิทยาลัยราชภัฏนสงขลาได้รับการจัดสรรงบประมาณ9โครงการหลัก139กิจกรรมในพื้นที่เป้าหมายจังหวัดสงขลาพัทลุงและจังหวัดสตูลโดยมีผลลัพธ์ที่คาดหวังคือการลดความเหลื่อมล้ำทางการศึกษาในพื้นที่การยกระดับคุณภาพชีวิตและเศรษฐกิจในครัวเรือน ที่ยากจนการส่งเสริมทรัพ,พเวอรของชุมชนสู่เศรษฐกิจสร้างสรรค์และการพัฒนาผลิตภัณฑ์ท้องถิ่นให้ได้มาตรฐานเพื่อเพิ่มช่องทางการตลาด พร้อมกันนี้ได้รับฟังแผนการพัฒนาและกระบวนการยกระดับสมรรถนะภาษาอังกฤษให้แก่นักศึกษาและรับฟังบรรยายสรุปการยกระดับกระบวนการผลิตครูตามรูปแบบการผลิตบัณฑิตและพัฒนาครูฐานสมรรถนะของกลุ่มมหาวิทยาลัยราชภัฏท,ทั่วประเทศรวมทั้งเยี่ยมชมการยกระดับคุณภาพการศึกษาของคณะครุศาสตร์สาขาการศึกษาพิเศษซึ่งเป็นสถาบันอุดมศึกษาแห่งเดียวในภาคใต้ที่เปิดสอนด้วยแตะหน,นักถึงความต้องการของตลาดบุคลากรการศึกษาเพื่อความเสมอภาค ของประชาชนพร้อมกับเยี่ยมชมห้องปฏิบัติการสาขานิเทศศาสตร์คณะวิทยาการจัดการที่เน้นสมรรถนะการปฏิบัติให้นักศึกษาจนสามารถสร้างชื่อเสียงในระดับชาติและระดับนานาชาติได้มากกว่า30รายการในแต่ละปีโอคมตรีประชุมและติดตามการปฏิบัติการเวที่โครงการหลวงประจำเดือนเมษายน2567 ที่อาคารอำนวยกลางศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรโครงการหลวงชนะการทิเบตดาริอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ผลเอกปับภนาธุดิตโอคมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารเมืองที่โครงการหลวงเป็นประธานในพิธีทำบุญประจำปี2 5 6 7โดยได้รวมส่งน้ำพระพุทธรูปเพื่อความเป็นสิริมงคลและร่วมกิจกรรมสักกล้าวดำหัวตามประเพณีล้านนาเพื่อขอสุมาคารวะตดน้ำขอพรเพื่อเป็นขวัญกำลังใจในการปฏิบัติงานเพื่อประชาชนสนอบพระราชปณิธานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ่ละอโมตรีมอบโล่พรอไปรับรองและเกียรติบัตรกับพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงคาร์บอนต่ำและยั่งยืนตามแนวทางโครงการหลวงแก่ผู้นำชุมชนจากจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายหน้าและแม่ห้องสอนรวมสิบแห่งที่ได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อลดผลกระทบจากความแปรปรวนของสาภาพภูมิอากาศ โดยมูลที่โครงการหลวงร่วมกับสถาบนวิจัยและพัฒนาพื้นที่สูงและมหาวิทยาลัยมหิดลพัฒนาชุมชนบนพื้นที่สูงปัจจุบันมีต้นแบบชุมชนโครงการหลวงคาร์บอนต่ําและยั่งยืน22แห่งและจะมุ่งมั่นพัฒนาอีก17แห่งให้ครบทั้ง39แห่ง ต่อจากนั้นนายจรัญธาดากรสูตรอกคมนตรีประธานกรรมการมือที่โครงการหลวงและผลเอกประปนญจุติธตอกมนตรีเลขาธิการและประธานกรรมการบริหารเมือที่โครงการหลวงเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการกลั่นกรองและขับเคลื่อนการปฏิบัติงานตามนโยบายครั้งที่7ทับ2,567มีวารละต่างๆอาทิขอพิจารณาอนุมัติหลักในการจัดงานโครงการหลวง2,567ที่กรุงเทพมหานครเดือนสิงหาคมและจังหวัดเชียงใหม่ในเดือนธันวาคมณอุทยานหลวงราชพฤกษ์เพื่อเฉลิมพระเกียรติ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา6รอบวันที่28กรกฎาคม2567และเพื่อเผยแพร่พผลสําเร็จในการดําเนินงานในโอกาสครบรอบ55ปีโครงการหลวงในตอนบ่ายได้ประชุมเมือที่โครงการหลวงประจําเดือนเมษายน2567ร่วมกับเจ้าหน้าที่ของมืยทิและหน่วยง,งานที่สนับสนุนการดำเนินงานอาทิความก้าวหน้าโครงการวัคซีนวัยรุ่นโครงการหลวงป้องกันยาเสพติด ได้จัดอบรมให้ความรู้เกี่ยวกับโทษและอันตรายของยาเสพติดเสริมสร้างทักษะชีวิตสร้างเครือข่ายเยาวชนและติดตามประเมินผลซึ่งในเดือนเมษายนได้จัดอบรมศูนย์พัฒนาโครงการหลวง่ายทอดความรู้การแปลรูปผลผลิตในพื้นที่เพื่อเพิ่มมูลค่าผลผลิตไอศกรีมสซนสปากเกตตีอบรมการจัดทําแผนที่การใช้ประโยชน์ที่ดินของชุมชนงานจานดัดอนุรักษ์ปนน้ะน้า9ร0ไร่ในพื้นที่รวม5 0ดเาเหมือนกันแล้ว555ไร่ โดยที่โครงการหลวงมุ่งมั่นขับเคลื่อนงานตามพระราชบัญญัติของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทงการศึกษารักษาและต่อยอดสินีรัพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกากธิเบศมหาภูมิพลอดุลรเดชมหาราชบ,บรมนาถบพิตรสู่การสร้างประโยชน์แก่ประชาชนประเทศชาติและชาวโลก สมเด็จพระนิฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของมูลนิธิไทยพัฒนาแก่เกษตรกรผู้ประสบปัญหาขาดแคลนเมล็ดพันธุ์ในจังหวัดเชียงรายสมเด็จพระนิธิธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนายกกิติมศักดิ์และประธานกรรมการมูลนิธิไทยพัฒนาพระราชทานเมล็ดพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งของมูลนิธิไทยพัฒนา จำนวน2 3 2 0 5กิโลกรัมแก่เกษตรกรและราษฎรกลุ่มเกษตรแปลงใหญ่3หมู่บ้านในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจงหัดเชียงรายจำนวน95คนซึ่งประสบปัญหามเมล็ดพันธุ์ข้าวเจือปนผลผลิตขาดคุณภาพจำหน่ายไม่ได้ราคาและไม่สามารถเก็บเป็นมเมล็ดพันธุ์ขยายต่อได้ ครอบกลุ่มพื้นที่เสียหาย1,547ไร่โดยมียนายลลิตถนอมสิงห์กรรมการและรองเลขาธิการโมลนิธิไชยพัฒนาเป็นประธานในพิธีณนะวัดสันหลวงตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายสมเด็จพระนิธิถาทิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีมีรับสั่งให้โมลนิธิไชยพัฒนาผลิตพันธุ์ข้าวเพื่อสำรองไว้เป็นพันธุ์ข้าวพระราชทานแก่ราษฎรที่ประสบภัยพิบัติ มูลนิธิชัยพัฒนาจึงมอบหมายให้ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจาก,กพันเพียสุริจังหวัดเชียงรายดำเนินงานผลิตพันธุ์ข้าวปทุมธานีหนึ่งในพื้นที่ภาคเหนือโดยมีเกษตร,รกรในตำบลเกาะช้างอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายเข้าร่วมโครงการผลิตพันธุ์ข้าวพระราชทานเพื่อนช่วยเพื่อนด้วย